เรื่องราวของจิ้งจกกับเจ้าของบ้าน ในเมืองเล็กๆที่สวยงามแปลกตาที่ตั้งอยู่ระหว่างเนินเขาและหุบเขา มีบ้านที่มีเสน่ห์หลังหนึ่งซึ่งมีประตูสีแดงและสวนที่เบ่งบานไปด้วยสีสันมากมาย นี่คือบ้านของชายธรรมดาคนหนึ่งชื่อโอลิเวอร์ ซึ่งชีวิตของเขากำลังจะพลิกผันอย่างไม่ธรรมดา ต้องขอบคุณแขกที่ไม่คาดคิด กิ้งก่าสีเขียวตัวเล็ก ทุกอย่างเริ่มต้นในช่วงบ่ายที่มีแสงแดดสดใส เมื่อโอลิเวอร์ ค้นพบกิ้งก่าขี้สงสัยกำลังอาบแดดอยู่บนขอบหน้าต่างของเขา โดยไม่สะทกสะท้านกับการปรากฏตัวของสัตว์ตัวนี้ เขาสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวที่ว่องไวของมันและเกล็ดสีเขียวมรกต เขาไม่รู้เลยว่าอีกไม่นานกิ้งก่าผู้ถ่อมตัวตัวนี้จะกลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเขา หลายวันผ่านไปโอลิเวอร์สังเกตเห็นกิ้งก่ากำลังสำรวจมุมต่างๆในบ้านของเขาแทนที่จะไล่มันออกไป เขาพบว่าตัวเองชอบสัตว์เลื้อยคลานตัวน้อยมากขึ้น เขาตั้งชื่อมันว่าลีโอและในไม่ช้าลีโอก็กลายเป็นแขกประจำทำให้บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านหลังที่สอง เมื่อมิตรภาพแหวกแนวของโอลิเวอร์และลีโอลึกซึ้งยิ่งขึ้น พวกเขาก็พัฒนาความเข้าใจเงียบๆโอลิเวอร์จะทิ้งชามน้ำเล็กๆและเศษขนมปังไว้ให้กับลีโอซึ่งในทางกลับกันเขาจะมอบความเพลิดเพลินให้กับเขาด้วยการแสดงตลกขบขัน พวกเขาสื่อสารผ่านท่าทางและแบ่งปันช่วงเวลาแห่งมิตรภาพอันเงียบสงบ สร้างความผูกพันที่ก้าวข้ามอุปสรรคระหว่างสายพันธุ์ โอลิเวอร์ชายผู้มีชีวิตสันโดษได้รับความปลอบใจเมื่ออยู่ต่อหน้าลีโอ ดูเหมือนว่ากิ้งก่าจะรับรู้อารมณ์ของโอลิเวอร์ในแบบของตัวเองโดยให้ความสะดวกสบายในค่ำคืนที่โดดเดี่ยว และนำพลังสนุกสนานมาสู่มุมที่เงียบสงบของบ้าน เย็นวันหนึ่งอันเป็นเวรเป็นกรรม ขณะที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ลีโอเริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกประหลาด มันพุ่งไปรอบบ้านด้วยพลังงานที่เพิ่งค้นพบ และกวักมือเรียกให้โอลิเวอร์ตามไป ด้วยความสนใจโอลิเวอร์จึงเริ่มต้นการเดินทางอันน่าหลงใหลร่วมกับลีโอ และค้นพบเส้นทางลับภายในบ้านของเขาเองที่เขาไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน การเดินทางพาพวกเขาผ่านห้องที่ซ่อนอยู่และพื้นที่ที่ถูกลืม โดยแต่ละห้องเผยให้เห็นชิ้นส่วนของอดีตและปัจจุบันของโอลิเวอร์ลีโอ ผู้นำทางผ่านการผจญภัยมหัศจรรย์นี้ ดูเหมือนจะมีสติปัญญาลึกลับที่เชื่อมโยงกับแก่นแท้ของบ้าน ขณะที่พวกเขาเจาะลึกลงไปโอลิเวอร์ก็ตระหนักว่าบ้านของเขามีเรื่องราวมากมายที่ยังไม่มีใครบอกเล่า และลีโอคือกุญแจสำคัญในการไขความลับของมัน เมื่อการเดินทางดำเนินไปโอลิเวอร์ก็ค้นพบว่าลีโอไม่ใช่กิ้งก่าธรรมดา มันมีจิตวิญญาณของบ้าน ผู้พิทักษ์ความทรงจำและผู้ดูแลเรื่องราวอยู่ภายใน บ้านหลังนี้ได้เห็นเสียงหัวเราะของเด็กๆความอบอุ่นของการสังสรรค์ในครอบครัว และช่วงเวลาอันเงียบสงบแห่งความสันโดษที่ออลิเวอร์หวงแหน ลีโอได้เปิดเผยเศษเสี้ยวของประวัติศาสตร์ของบ้านผ่านการเผชิญหน้าอันลึกลับหลายครั้ง ออลิเวอร์เรียนรู้เกี่ยวกับเจ้าของคนก่อน ความสุขและความเศร้าของพวกเขา เขารู้สึกถึงความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับสถานที่ที่เขาเรียกว่าบ้าน โดยตระหนักว่ากำแพงนั้นสะท้อนเสียงสะท้อนของชีวิตนับไม่ถ้วนที่ผ่านไปมา ในช่วงเวลาแห่งจุดสุดยอดลีโอได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงทางเวทมนต์ โดยเติบโตเป็นสิ่งมีชีวิตที่สง่างามและมีปีกที่ส่องแสงราวกับรุ่งอรุณ โอลิเวอร์รู้สึกสับสนในตอนแรกและในไม่ช้าก็เข้าใจถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนี้ ลีโอมอบของขวัญแห่งการเปลี่ยนแปลงให้แก่เขา ซึ่งเป็นโอกาสที่จะค้นพบตัวเองอีกครั้งและเปิดรับเรื่องราวที่สมบูรณ์ของเขาเอง ด้วยการนำทางโดยรูปแบบใหม่ของลีโอ โอลิเวอร์จึงเริ่มต้นการเดินทางส่วนตัวเพื่อค้นพบตัวเอง เขาจุดประกายความหลงใหลเก่าๆอีกครั้ง ซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่แตกหักและค้นพบความกล้าที่จะไล่ตามความฝันที่หลับไหลมานานแล้ว ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยกลายร่างเป็นคนพิเศษ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากการเผชิญหน้าอันมหัศจรรย์กับสหายกิ้งก่าผู้ต่ำต้อยของเขา เมื่อเรื่องราวของโอลิเวอร์และลีโอถูกเปิดเผย เมืองก็พลุกพล่านด้วยเสียงกระซิบของบ้านเวทมนต์และกิ้งก่าที่อาศัยอยู่ ชีวิตของ โอลิเวอร์ซึ่งปัจจุบันเกี่ยวพันกับมนต์เสน่ห์ในบ้านของเขา กลายเป็นแหล่งที่มาของแรงบันดาลใจสำหรับผู้ที่ได้ยินนิทาน บ้านหลังนี้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นแค่โครงสร้างอิฐและปูน แต่กลับเต็มไปด้วยพลังงานที่เพิ่งค้นพบใหม่ มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังการเปลี่ยนแปลงของมิตรภาพที่ไม่น่าเป็นไปได้ และความมหัศจรรย์ที่ยังไม่ได้ใช้ที่ซ่อนอยู่ภายในพื้นที่คุ้นเคยที่เราเรียกว่าบ้าน ดังนั้น ในเมืองที่มีเสน่ห์แปลกตาระหว่างเนินเขาและหุบเขา ประตูสีแดงจึงตั้งตระหง่านเป็นประตูสู่โลกที่กิ้งก่าสามารถเป็นผู้พิทักษ์ บ้านสามารถบอกเล่าเรื่องราวได้ และชีวิตธรรมดาธรรมดา ก็สามารถสัมผัสได้ด้วยเวทมนต์ที่ไม่ธรรมดา เรื่องราวของโอลิเวอร์และลีโอดังก้องไปทั่วทั้งเนินเขา ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเป็นไปได้อันน่าอัศจรรย์ที่จะเปิดเผยเมื่อใครก็ตามเปิดใจรับมนต์เสน่ห์แห่งชีวิตที่คาดไม่ถึง จบนิทานเรื่อง เรื่องราวของจิ้งจกกับเจ้าของบ้าน ต่อนิทานเรื่องที่สองชื่อเรื่องราวของจิ้งจกผู้รักสามัคคี เรื่องราวของจิ้งจกผู้รักสามัคคี การละครั้งหนึ่งในป่าเขียวชอุ่มและมีชีวิตชีวา มีกิ้งก่าที่ฉลาดและอ่อนโยนชื่อลูมิอาศัยอยู่ ลูมิเป็นที่รู้จักจากเกล็ดสีสันสดใสและความรักอันลึกซึ้งต่อความสามัคคีในหมู่สัตว์ต่างๆในป่า ป่าแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ซึ่งแต่ละตัวมีความสามารถและลักษณะเฉพาะตัวของตัวเอง อย่างไรก็ตามสัตว์เหล่านี้ยังขาดความร่วมมือและความสามัคคี พวกเขามักจะโต้เถียงและแข่งขันกันทำให้เกิดความขัดแย้งและความตึงเครียดในชุมชน เมื่อสังเกตเห็นเหตุการณ์ความไม่สงบในป่าลูมี่จึงตัดสินใจเริ่มปฏิบัติภารกิจเพื่อเผยแพร่ข้อความแห่งความสามัคคีและความร่วมมือ เขาเริ่มต้นด้วยการจัดงานชุมนุมใกล้ต้นโอ๊กเก่าแก่ ซึ่งเป็นจุดนัดพบกลางสำหรับสัตว์ทุกตัวลูมี่ พูดอย่างไพเราะเกี่ยวกับความเข้มแข็งที่มาจากความสามัคคีและความสำคัญของการทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน เขาเล่าเรื่องราวของป่าอื่นๆที่สัตว์ต่างๆ อยู่ร่วมกันอย่างปรองดองและเจริญรุ่งเรืองเพราะสำนึกในความเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง สัตว์จากสายพันธุ์ต่างๆเริ่มเข้าใจภูมิปัญญาของคำพูดของลูมิทีละคน พวกเขาตระหนักดีว่าการเปิดรับความแตกต่างและสนับสนุนซึ่งกันและกัน จะสามารถสร้างชุมชนที่เข้มแข็งและยืดหยุ่นได้มากขึ้น โดยได้รับแรงบันดาลใจจากคำสอนของลูมี่สัตว์เหล่านี้จึงเริ่มร่วมมือกันในโครงการต่างๆ นกช่วยกระรอกสร้างรังกระต่ายและกวางกินหญ้าร่วมกันและแม้แต่ลิงซุกซนก็ได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของความร่วมมือป่าที่เคยถูกแบ่งแยกกลายเป็นสถานที่แห่งความสามัคคีและมิตรภาพลูมี่ ดีใจมากที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก จึงคอยชี้แนะและให้กำลังใจสัตว์ต่างๆต่อไป ความมุ่งมั่นของเขาต่อความสามัคคีมีผลกระทบอย่างลึกซึ้ง และป่าไม้ก็เบ่งบานเป็นระบบนิเวศที่เจริญรุ่งเรือง ซึ่งสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีบทบาทสำคัญ เมื่อฤดูกาลผ่านไปความสามัคคีในหมู่สัตว์ก็แข็งแกร่งขึ้น ชุมชนที่เคยแยกจากกันในปัจจุบันได้เฉลิมฉลองให้กับความหลากหลายของพวกเขาและร่วมมือกันทั้งอุ้งเท้า ปีกและกีบ เพื่อรักษาความสามัคคีที่ลูมี่ปลูกฝังไว้ในใจของพวกเขา ดังนั้น เรื่องราวของกิ้งก่าที่รักความสามัคคีจึงกลายเป็นเรื่องราวในตำนานในป่า สิ่งเตือนใจว่าการเปิดรับความหลากหลายและการทำงานร่วมกันสามารถนำไปสู่ชีวิตที่มีความสุขและเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นสำหรับทุกคน มรดกของลูมี่ยังคงอยู่สะท้อนผ่านต้นไม้และสร้างแรงบันดาลใจให้กับสัตว์รุ่นต่อไป